เอาเลย เอาเลย จับพุ้น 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 อย่าสู้มัน อย่าสู้มัน มันปล่อย อย่า มันบ่ขาดดอก มันบ่ขาด หมุนมานี่ หมุน หมุนเข้าไปได้แล้วเชือกเนี่ย โอ้ โอ้ นิดเดียว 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 ปล่อย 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 อย่าคุมมัน อย่าคุมมัน โอ้ อย่าตื่นเต้น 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 อย่าตื่นเต้น
สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย เพิ่นจั่งว่า ใจประสงค์ปงสร้าง กลางดงกะว่าท่ง ใจประสงค์ขี้คร้าน กลางบ้านกะว่าดง ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวปั้นแก่น อย่าสิเพแตกห่าง คือจั่งน้ำถืกข้าวเหนียวครับ พี่น้องครับ หลังจากที่บ่าวเอเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ เพื่อที่สิมาสานต่อโครงการบ้านในฝัน โคกหนองนาของพี่ชายนะครับ อ้ายบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า สำหรับเฮากะได้หยุดพักในการเฮ็ดโครงการไปประมาณ 3-4 มื้อครับ หลังจากที่ไปงานพระราชทานเพลิงนะครับ ของหลวงปู่สมภาร ปัญญาวโรนะครับ มื้อนี้เฮากะได้กลับมาเข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับ กลับมาสานต่อโครงการนะครับ ในวันนี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ นี่นะครับ เฮากะกำลังเตรียมนะครับ เตรียมเหล็กเพื่อที่จะมาต่อระเบียงนะครับ อันนี้ก็คือเช็คความเรียบร้อย คือกำลังเช็คแท่นนะครับ แท่นสิเอาบั้งไฟล้านเข้ามาตั้ง ตัวเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ นี่ครับ โครงการก็สิเป็นเฮ็ดระเบียงออกมาด้านนอกตรงนี้นะครับ จะเป็นระเบียง จุดชมวิว จุดนั่งพักผ่อนนะครับ จุดซุ้มชมสวน ไป แบกเขา พร้อมแล้วบ่
พร้อม
เอาอะไร
เตรียมพร้อมแล้ว
เตรียมพร้อมยัง
เตรียมพร้อม
พี่น้องถามหาหลาย เฮาพักผ่อนไปโดนเติบเนาะอ้ายเนาะ ไปงานทำบุญลงทานพร้อม
ครับ
แล้วก็ได้หยุดโครงการไปสักพักหนึ่ง วันนี้สิกลับมาสานต่ออีกครั้งหนึ่งครับ กำลังเตรียมแท่นครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งภาพนะครับ ว่าภาพสิออกมาเป็นจั่งใด ว่างหันฝนตกครับ เขาก็ได้เริ่มงานกันค่ำๆนะครับ มื้อนี้ก็ค่ำๆ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยครับพี่น้องครับ
อ้ายบ่ฮู้เจ้าสิสู้นำฮอดมื้อใด อ้ายบ่ฮู้เจ้าสิไปจากอ้ายมื้อใดน้อ
อันนี้คือเป็ดนะครับ ที่ตาเอามาฝาก โอ้ย เบิ่งวิวัฒนาการของมันครับ เติบโตอย่างเร็วไว นี่ เพิ่นสิมาลอยเล่นอยู่จั่งซี้ครับ นี่ครับ
ได้บ่ล่ะ ได้ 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 วางยาเจ้าของก่อน ระวังกระจกเด้อ ไปเลย ไปเลย
โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดเวียกค่ำจักหน่อยครับ ฝนตกครับ ช่วงเวลาที่เหลือหาแนวมากินเป็นหยังเฮาอ้าย
ไปเฮา
พักผ่อนซะก่อน เมื่อย
จอชวนไปกินข้าวนำอยู่ แล้วจะไปกินข้าวกับ สจ.
ครับ
ซิดเบ็ดพร้อม
อ่ะ ไปหาแนวกินมากินพี่น้องครับ หลังจากที่เฮ็ดเวียกเสร็จจักหน่อยนะครับ อันนี้คือเฮาได้เฮ็ดเวียกสวยๆ ค่ำๆ นะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ อากาศดี บัดนี้สิหยุดพักตรงนี้ไว้ซะก่อน เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนชุดอ้าย เปลี่ยนชุดไปหาซิดเบ็ด หาแนวอยู่แนวกินมากินนำกันนะครับเนาะ อ่ะ พี่น้องครับ เดี๋ยวส่งต่อบรรยากาศนะครับ ไปหาซิดเบ็ด หาปลานิลมาทอดมาต้มตัวพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งอาณาจักรของเสี่ยวบ่าวนิพนธ์ครับ ท่าน สจ. อาทิตย์ทองรอด ไปนำกันครับพี่น้องครับ ครั้งแรกในชีวิต ซิดปลานิลครับ ลองเบิ่ง ติดแล้ววะ แม่นบ่เนาะ ตั้งกล้องขึ้น <laughs> หมานคือเก่าบ่เนาะ บ่เคยซิดได้จักตัว อันเหยื่อกะละมังหนึ่งบ่ได้จักตัว <laughs> หล่อนเบิด นี่เลย มันได้ดึง <laughs> ลุ้นไปนำกันครับพี่น้องครับ ลุ้นไปนำบ่าวเอ
เอาไหม เอาไหม เออ เออ แล้วบาดนี่ โอ้ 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 โอ้
เขาจะดุ้งหรอ
ตั้งใจนะวะ หมาเป็นบ่าวเอไหม
เฮ้ย ได้ ได้ ได้
ปลาตัวใหญ่นะ
ล้ำ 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 ยังได้ปะเนี่ย ยังได้ปะเนี่ย
มาพี่ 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 มาพี่
คือเลย
ตัวใหญ่ไป ตัวใหญ่ด้วยบัดนี้
ตัวใหญ่
เอาสวิงบ่ครับ น้องปิ้นตากแห้ง
มา โอ้
มา ได้แล้วครับ มันบ่
ฮะ
ตัวแรกนี่ ตัวแรก
ยก มา ยกให้บ่าวเอก็ตัวปลานะครับ
จับ
โอ้ สิหลุด สิหลุด ปลด ปลด ปลดเบ็ด ปลดเบ็ด
แต่มึงถ้าจับก็ยังว่าหูอยู่
ก็นิดเดียวตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ
ใส่กระปุก ใส่กระปุก
มือใหม่ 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 มือใหม่หัดปั๊ม
บ่าวเอคือเก่ง
โอ้ จับเอาแม่
ปักอยู่นี่
ปักไก่หลายเทื่อ
พี่น้องครับ
เอาใส่
เต้นขึ้น
แจ๋ว
โอ้
เอาอีกวะนี่
เอาอีก เอาอีก เยอะๆ สามสี่ตัว
โอ้ ปักอีหลีครับ ปัก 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 ปักหนึ่ง
ปักก็ไปปักทาง จับทางไหนมันก็ปักนะ
ถึงอย่างเดียวครับพี่น้อง
ยังไม่ยิบ ยังไม่ยิบ
ดอกนี่คือตื่นเต้นครับ คืองอที่สิดึงบ่เป็น หอมเสร็จแล้วเพิ่น คือวะ แม่นนะบ่
มันไผ่จุดจวดมาก
จับคันเบ็ดถ่าได้ไหมล่ะ จับถ่า จับถ่า จับถ่าเลย จับถ่าเลย อย่าไปติงสาย จับซื่อๆ ไป
บ่ทันได้ตอด
ตอดแล้วอ่ะ ลองดู จับหมดตัว สิให้ตะมูเบิ่งทุนให้อยู่นี่ ไปนั่งซิดผู้เดียวอ่ะ
นี่นะครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ลุ้นคักลุ้นแน่เด้อเดี๋ยวนี้ คือมาใกล้เรื่อยใกล้เรื่อยแท้วะ หมุนเข้าได้ปะ จะไม่ได้ยกไม้บ่เฮา ยกไม้เนาะ
หือ
ยกไม้บ่
เอาละ
มาไกลโพด ได้ปิ้งอยู่ดอก ท้องทองละตัวหนึ่ง
สองตัวแล้วเว้ย
สองตัว
บอกแล้วอยู่ โอ้ย ความดันบ่แม่นหรอก
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
ได้ละ หายไปไสละ ฮะ ทุนหายแล้วบ่
บ่ โยกซื่อ
ๆ บ่
แม่นบ่
ตะกี้ก็ไปแตกไปหนุ่มหลามีเบิดเนาะ คาราโอเกะ โอ้ย เหล้ายาปาก
นั่งลง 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 เอาไหม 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 เอา เอา
หมุนเลย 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 เดี๋ยวทั้งหมด
หมุนเชือกเข้าไป <laughs> อย่าใส่ย้อน
เลี้ยงนี่แบบ
โอ้ มาแล้วครับ ตัวที่สามของบ่าว
เดี๋ยวจะคันเบ็ดฟาดปากเลย
ใครลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว โอ้โหน่ะ โอ้
โอ้ย จะสั่นละ มันงัดอย่างเดียวก็ปล่อยมันได้ไหม ปล่อย แต่ว่าต้องให้มันตึงๆ มือไว้
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
เอาไหม เอาไหมพี่น้องครับ
ก็ไม่กล้ากินได้ปลาพวกนี้ ฮะ ถ้ามันขาดอะไม่กล้ากินอีกนะ
ว่า หลาบแล้วก็เก็บ
หลาบเลยเหรอ
โอ้ ประมาณใช่ไหม หรือเขาเพ่งมันผลมันเลยต้องทรงโยกมันปะ
เอา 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 เอาเลย เอาเลย
เรียบร้อย
จับพุ่น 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 อย่าสู้มัน อย่าสู้มัน มันปล่อย อย่า มันบ่ขาดดอก มันบ่ขาด หมุนมานี่ หมุน
ตึงไว้ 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 ปล่อยมัน ปล่อยมัน
หมุนเข้าไปได้แล้วเชือกเนี่ย
อย่าให้มันย้อน
อย่ามันย้อน ย้อน อย่ามันสู้ ปล่อยมัน มันสู้ ปล่อยมันเอง อย่าไปคุมมันนะ โอ้
โอ้ย นี่
โอ้ นิดเดียว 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 ปล่อย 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 อย่าคุมมัน อย่าคุมมัน โอ้ อย่าตื่นเต้น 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 อย่าตื่นเต้น
อย่างหน่อยก็ให้เห็นตัว
อย่าฟ้าว
สวิงนะ
สวิง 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 อันนี้ อันนี้
สวิงดีกว่า
อันนี้ อันนี้ อย่างน้อยขอให้เห็นตัวปลาก่อนแล้ววะ
อย่าฟ้าว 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 อย่ามัน อย่ามัน อย่ามัน
โอ้ นี่คือพวกนี้
เอา เอา หลุดไอ้นี่ไป ไอ้พุ่น โอ้ย ตัวใหญ่หลุด ถึงตัวน้อยมาดิ โอ้ย
ไม่ยกคันนี้ลงไป
บ่ได้ทำเลยว่ะของบ่าวเอก
โอ้ ตัวใหญ่เลยตัวน่ะ ตัวเป็นโลไปแล้วตัวน่ะ เอ้า มันมาถึงตัวนี้มานี่
ตัวนี้
สลับตัวมานี่
โอ้ย สลับตัวพี่น้องครับ
โอ้
จวดก่อน จวดก่อน โอ้ย เซา เซา เอ เซา
ครับ ครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็สุดยอดนะครับ บ่าวเอกก็ได้ทดลองนะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้
โอ้ ตัวใหญ่ ใหญ่สุดเลยตัวเมื่อกี้เนี่ย
ใหญ่ ใหญ่
ตัวเป็นโลเลย
ไม่ยกคันเบ็ดคันนี้ลงไป
โอ้ย นี่แหละครับ คืออาณาจักรของท่าน สจ. นะครับ วันพักผ่อนเบาๆ นะครับ สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอดครับ
เอาพี่แขกนะไปกิน